คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่าขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่า หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆ ไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโย โหตุ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศ ตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึง ตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรค ไม่มีภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ที่สำคัญคือ การพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใดอธิษฐานง่ายๆ ก็ได้ เช่นกันว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโย โหตุ